อยู่ต่างแดนอยากก็ทำกินนะ ไม่ใช่เรื่องยาก แต่ถ้าอยู่เมืองไทยอ่ะไปซื้อผัดไทยกินได้เลยนะ ไม่ต้องทำเอง อยากจะกินผัดไทยนะ จะทำถั่วงอกเองสำหรับอุปกรณ์ของเราก็จะมีแบบ หม้อซึ้ง ฝา ถั่วมังบีน ก็คือถั่วเขียวนี่แหละ แล้วก็ผ้า3ผืน แช่น้ำร้อนไว้สัก ครึ่งชั่วโมงหรือชั่วโมงหนึ่ง และนี่ก็คือผ่านมา น่าจะเกือบชั่วโมงแล้วนะเนี่ย ทำง่ายๆค่ะทำไว้กินเอง อยู่ต่างแดนก็งี้แหละ หาซื้อก็ซื้อได้ แต่ก็ ไม่อยากซื้อใช่ไหม เพราะมันยังไม่ถึงเวลากิน แต่ถ้าเป็นเมืองไทยไม่ต้องทำนะคะ ซื้อง่ายๆ ไปซื้อผัดไทยกินได้เลย จะเอาแบบไหน <laughs> ใช่ไหม อยู่ที่นี่ผัดไทยร้านอาหารไทยนะ ก็บางร้านก็อร่อย บางร้านก็ ไม่อร่อยก็ ทำกินเองดีกว่า ทำก็ทำเป็นนะเนาะ นี่ค่ะ อันนี้ก็คือเอาลงเพิ่มเป็น3กำมือนะ เป็นเหลือจะได้เอาไว้ทำอย่างอื่นด้วย เปิดน้ำร้อนใส่เลยจ้า คอยดูว่ามันจะงอก กี่นานงอกนะคะ แล้วน้ำก็จะเป็นน้ำร้อนนะ น้ำอุ่นๆแหละ เสร็จละ วันที่2กันว่ามันจะเป็นยังไงนะ งอกละ งอกแล้วจ้า วันที่2ชั้นที่2ก็งอกละ เดี๋ยวมาใส่น้ำกัน เก็บไว้เหมือนเดิม น่าจะพรุ่งนี้จะทำผัดไทยละ วันนี้วันเสาร์ ทำตั้งแต่ อันนี้คือเพาะตั้งแต่วันพุธ คือไม่ได้รดน้ำนะ เพิ่งจะเอามา รดน้ำนี่แหละ เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยทำผัดไทยกิน เช้านี้เราจะมาเปิดกันวันที่5แล้วนะเนี่ย จริงๆแล้วอ่ะ มันก็ควรที่จะทำกินตั้งแต่ เมื่อวานหรือวันก่อนก็ได้นะ แต่ว่า ไม่มีเวลาทำไงคะ จะกินผัดไทย อยากกินผัดไทยวันนี้วันอังคารตอนเช้า ก็คือ ก็เสาร์อาทิตย์มันก็ยังไม่งอกเยอะ แต่นี่คือวันที่5แล้ว ดูมันก็ พอกินแล้วนะ มันพอกินแล้วแหละ แล้วก็เกินกินแล้วแหละวันหนึ่งนะ กำลังงาม เพาะในผ้า โอ้ย เดี๋ยวเอาไปทำผัดไทยกัน งามๆนะคะ ทำง่ายๆ ดูน้ำแบบ ง่ายไหม <laughs> ง่ายไหม แล้วยังไม่ติดผ้าด้วย แกะง่ายๆ เดี๋ยวจะเอาไปทำผัดไทย แล้วก็จะ ทำผัดใส่เต้าหู้ 3 กรัมนี่ได้อยู่นะเนี่ย ได้เยอะอยู่นะ จริงๆแล้วก็คือทำน่าจะ เดี๋ยวครั้งหน้าจะทำสักแบบ ทำสักกำเดียวก็พอกำมือเดียวนะคะ กำมือน้อยๆนะ กำเดียว ดูเขาได้เยอะมากเลย ถ้าเป็นสโตร์ก็ได้แบบ 1 ถุง 2 ถุง 3-4 ถุงเลยนะเนี่ย งามไหม ทำตามง่ายๆเลยนะ อุ้ยเดี๋ยว <laughs> ดูดิ เพาะถั่วงอกใส่ผ้าแล้วก็ใส่ซึ้งง่ายๆ เวลาจะรดก็คือเปิดน้ำฝักบัวรดได้เลย ตามคลิปเลยง่ายๆนะคะ โอ้เยอะอ่ะ คราวหน้าทำกำมือเดียวดีกว่า ไม่เป็นไร งามเลย สดเนี่ยค่ะ ทำถั่วงอกเองเราก็จะได้แบบ ได้กินถั่วงอกสดๆ อยากกินตอนไหนก็ได้กิน ซื้อจากสโตร์บางทีซื้อมาแล้วก็ไม่ได้กินใช่ไหม แล้วก็มันก็ไม่ค่อยจะสด สู้ทำกินเองไม่ได้นะ อยู่ต่างแดนอยากก็ทำกินนะ ไม่ใช่เรื่องยาก แต่ถ้าอยู่เมืองไทยอ่ะ ไปซื้อผัดไทยกินได้เลยนะ ไม่ต้องทำเอง แต่ที่นี่บางเจ้าก็อร่อย บางเจ้าก็ไม่อร่อย แต่ส่วนมากก็ คือทำกินเองนั่นแหละค่ะ ที่นี่ ล้างเปลือกออกเรียบร้อยแล้ว ทีนี้ตอนนี้มันยังเช้าอยู่ยังไม่ทำ จะทำตอนเย็นก็คือ เอาไว้แบบนี้จะสดกว่าเข้าตู้เย็น แบบนี้เลยจ้า เหมือนเดิม เอาผ้าคลุมไว้ คลุมไว้เหมือนเดิม เดี๋ยวตอนเย็นค่อยทำ คลิปนี้แค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ